ประมาณ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ
Clear River
ค่ะวันนี้นะคะ เคียจะผัดปลาดุกสตอเม็ดเหลียงค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ มีปลาดุกนะคะ เม็ดเหลียงค่ะ พริกแกงเผ็ด ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาล รสดี พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ น้ำมันค่ะ หนึ่งช้อนแกง
พริกแกงค่ะ
หนึ่งขีดใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดห้าใบ ผัดกับพริกแกงจะได้หอมค่ะ ปลาดุกค่ะ ครึ่งกิโล ทำแล้วล้างให้สะอาดนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือ แป้ง แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ปลาดุกจะไม่คาวเลย ไม่คาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นสาบ ปรุงรสเลยนะคะ ด้วย <coughs> น้ำปลาหนึ่งช้อนแกง เอ่อ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไป รสดีหนึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาล ครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ตัดรส <coughs> มีคนทักเชยค่ะ ชิมเลยนะคะ <coughs> ฉุน อืม เยี่ยม กลมกล่อมดีมากเลย สุกปลาดุกสุกแล้วนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ สิบเม็ด เม็ดเหลียงค่ะ ประมาณสองขีด ใส่ลงไปแล้ว ผัดสองสามทีก็เอาขึ้นยกขึ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเม็ดเหลียงเขากินดิบได้ ถ้าผัดสุกผัดสุกเกินนะ จะไม่อร่อย คล้ายๆสตอนั่นแหละ นี่ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ อ่ะ ประมาณสิบใบยี่สิบใบ โรยลงไป แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ปลาดุกผัดเม็ดเหลียงค่ะ แล้วนะคะ ปลาดุกผัดเม็ดเหลียงค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ ฉ่ำๆเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย